และอีกจุดหนึ่งที่ผมสังเกตนะคือรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ แล้วก็ตอนนี้นะครับของเริ่มขาดตลาดแล้วนะฮะอาจจะทำให้ราคาตัวนี้กระเถิบขึ้นมานิดหนึ่งนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ 3,900 ถึง 4,200 ประมาณนั้นนะครับ สวัสดีครับ ผมเสบเองนะครับจากร้านนาฬิกา One Piece Watch วันนี้มาพบกับนาฬิการุ่นนี้เลยครับเจ้า GA-700CT สำหรับรุ่นนี้นะครับต้องบอกให้เพื่อนๆฟังก่อนนะครับว่าเป็นรุ่นที่ออกแบบมาได้อย่างสวยงามครับที่สำคัญนะเป็นรุ่นที่หายากในขณะนี้แล้วนะครับเพราะว่าความสวยงามของเขาความสปอร์ตของเขานั่นเองนะครับเอาละครับเพื่อนๆเรามารู้จักชื่อเต็มๆของนาฬิการุ่นนี้กันดีกว่ารุ่นนี้นะครับจะใช้ชื่อรหัสรุ่นว่า Casio G-Shock GA-700CT-1ADR รหัสโมดูลเครื่องคือ 5522 สังเกตด้านหลังตรง 700 นี้นะครับจะมีคำว่า CT อยู่ตรงนี้คือชื่อซีรีส์นะครับนี่คือซีรีส์ที่ชื่อว่า City Camouflage นั่นเองนะครับก็คือลายพรางในเมืองถ้าแปลตรงตัวนะคือลายพรางสีในเมืองนะครับที่ได้รับชื่อแบบนี้ก็เพราะว่าการออกแบบของเขาเนี่ยนะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากความสนุกสนานแล้วก็สีสันในยามค่ำคืนของตัวเมืองนั่นเองทำให้นาฬิกาตัวนี้นะครับมีการใช้สีสันที่ดูสวยงามมากๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสีส้มนะครับสีน้ำเงินแล้วก็สีดำ นี่ครับ แล้วข้างในถ้าสังเกตดีๆนะมันจะเป็นรูปลายพรางทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นแบบลายพรางแบบดิจิตอลทำให้ดูแบบสวยงามมากๆนะครับก็ใช้ไม้ไปนิดนึงนี่ครับเห็นไหมด้านใน ครับเป็นลายพรางสวยงามมากๆและจุดหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นได้ชัดนะถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆด้านหลังตรงนี้ฮะในส่วนของพื้นหลังทั้งหมดเลย ตรงนี้นะครับมันจะถูกออกแบบมาให้คล้ายกับแผ่นโลหะเห็นไหมฮะมันจะมีความคล้ายกับแผ่นโลหะให้เพื่อนๆดูหลายมุม นี่ครับ มีความคล้ายกับแผ่นโลหะทำให้นาฬิกาตัวนี้นะครับ มีความรู้สึกได้ความรู้สึกที่เป็นนาฬิกาที่ดูแข็งแรงบึกบึนแล้วก็ดูโดดเด่นครับผมชอบตรงประเด็นบึกบึนมากเพราะว่าเพื่อนๆดูขอบด้านข้างนาฬิกาตัวนี้จะเป็นนาฬิกาที่มีขอบด้านข้างขนาดใหญ่มากบอกเลยว่าขนาดใหญ่มากแล้วก็ตัวเรือนนะครับจะเป็นตัวเรือนที่ค่อนข้างหนาเลยทีเดียวดังนั้นนาฬิการุ่นนี้นะครับจะเหมาะกับคนที่ข้อมือขนาดใหญ่ เหมาะกับคนข้อมือขนาดใหญ่นะครับหรือคนที่ชอบใส่นาฬิกาขนาดใหญ่นาฬิการุ่นนี้นะครับผมวัดขนาดให้ดีกว่า นาฬิการุ่นนี้ถ้าวัดขนาดจากซ้ายไปขวาเนี่ยจะมีขนาดอยู่ถึงขนาดอยู่ที่ประมาณ 53.4 มิลนะครับเรียกได้ว่า เป็นนาฬิกาขนาดใหญ่ของ G-Shock เลยความหนาของกรอบด้านข้างเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมโอ้โหด้านข้างนี่ถือว่าหนามากนะครับความลึกของกรอบด้านข้างตรงนี้จะมีความลึกอยู่ที่ 18.4 มิลตรงนี้ถือว่าหนานะครับนาฬิกาทั่วไปถ้าบางๆเลยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9 มิลนะครับ10 มิล หนาขึ้นมาหน่อยก็อยู่ที่ประมาณ 12-13 มิลแต่รุ่นนี้นะครับอยู่ที่ 18.4 มิลเลยทีเดียวคราวนี้พูดถึงขนาดแล้วก็ในส่วนของความลึกของกรอบไปแล้วน้ำหนักบ้างแต่รุ่นนี้แปลกนะถึงแม้ตัวเรือนนะครับจะมีขนาดใหญ่ความลึกของกรอบนะครับจะมีขนาดหนาแต่รุ่นนี้เนี่ยมีความเบาเพียงแค่69 กรัมเท่านั้นเองนะครับนี่คือจุดเด่นในเรื่องของขนาดและก็น้ำหนักต่อมาครับมาดูที่จุดเด่นของนาฬิกากันบ้างรุ่นนี้นะครับจุดเด่นอีกข้อหนึ่งคือนาฬิการุ่นนี้จะใช้ระบบไฮบริดในการดูเวลาครับด้านล่างจะเป็นช่องดิจิตอลขนาดใหญ่ทำให้เราสามารถอ่านค่าต่างๆได้อย่างชัดเจนเห็นไหมครับอ่านค่าต่างๆได้อย่างชัดเจนมากๆและในส่วนของเข็มแล้วก็มีในส่วนของการดูเวลาแบบเข็มนะครับ การดูเวลาเขาเรียกว่าเป็นการดูเวลาแบบอนาล็อกแล้วก็ดิจิตอลนั่นเองนะครับนี่คือระบบไฮบริดของนาฬิการุ่นนี้ พูดถึงการดูเวลาไปละ ผมขอเปิดระบบไฟให้เพื่อนๆดูดีกว่า รุ่นนี้จะใช้ไฟแบบ LED ครับนะไฟแบบ LED นะครับ กดปุ่มด้านล่างตรงนี้ 1 ครั้งจะเป็นไฟแบบนี้ขึ้นมาครับ นี่เป็นไฟสีขาวที่สวยงามมากๆนะครับ ให้ดูโดยที่ไม่มีปิดมือนะครับ มันจะเป็นแบบนี้เลย และถ้าในตอนคืนครับมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ ก็ถือว่าดูเวลาในส่วนของเข็มได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับดิจิตอลเนี่ยสามารถดูเวลาได้เล็กน้อยเท่านั้น แต่เราก็มาถึงข้อเสียนะ ต้องบอกข้อเสียด้วย นาฬิการุ่นนี้นะครับจะไม่มีระบบพลิกข้อมือไฟติด เพื่อนๆจำไว้นะสำหรับนาฬิการุ่น GA-700 นะครับจะไม่มีระบบพลิกข้อมือไฟติด หลายๆคนไปเจอ GA-700 ที่มีระบบพลิกข้อมือไฟติด รุ่นนั้นเป็นของปลอมนะครับ ของแท้เนี่ยจะไม่มีระบบพลิกข้อมือไฟติดเลย ต้องขอย้ำนะครับ โอเค คราวนี้มาดูความสวยงามกันต่อ นี่ครับ และนี่คือด้านข้าง สังเกตด้านข้างจะใช้ปุ่มนะครับ จะเป็นปุ่มที่ขนาดใหญ่มาก ทำให้เราสามารถที่จะกดได้ง่ายมากนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งแหละที่ใส่รุ่น GA-700 เป็นรุ่นที่ผมชอบ เพราะว่าผมใส่แว่นแล้ว ผมรู้สึกว่าการดูเวลาต่างๆเนี่ยมันดูง่ายมากนะครับ แล้วตัวเรือนขนาดใหญ่ ผมเนี่ยจะมีข้อมืออยู่ที่ประมาณ 17 เซนนะครับ เอาใส่ให้ดูเลยดีกว่า เวลาที่ใส่บนข้อมือจะเป็นอย่างนี้ฮะ นี่ผมก็ถือว่าผมข้อมือประมาณ 16-17 เซนนะ แต่ผมก็ถือว่านาฬิการุ่นนี้ไม่ได้มีขนาดใหญ่มากเกินไปนะครับ คนข้อมือขนาดกลางถึงใหญ่เนี่ยสามารถใส่ได้เลย นี่ครับ ดูเท่ด้วยแล้วก็ดู smart มากๆด้วยนะครับ ดูทะมัดทะแมงเลย เอาล่ะกลับมาดูที่นาฬิกากันต่อ คราวนี้มาดูที่สายกันบ้างนะครับ กรอบสายรุ่นนี้จะเป็นเรซินทั้งหมดนะครับ นี่คือสาย นี่ครับ ด้านหลัง สินค้าชิ้นนี้นะครับเป็นสินค้าจากบริษัท CMG สังเกตด้านหลังมันจะเขียนว่ามันจะเขียนในส่วนของโมดูลเครื่องไว้นะครับ 5522 กับ GA-700CT ตรงนี้คือในส่วนของโมดูลเครื่อง และคู่มือในส่วนของรหัสเครื่องนะครับ ส่วนนี้จะตรงกับแท็กให้เพื่อนๆดูแท็กอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาไว้ดูของแท้ของปลอมได้เห็นไหมฮะมันจะตรงกัน ในอาทิตย์ที่ผ่านมาผมเจอคนที่ไปเจอของปลอมมานะ ส่วนใหญ่เนี่ยรหัสตรงนี้มันจะไม่ตรงกันตรงแท็กตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของฝาหลังตรงนี้จะไม่ตรงกัน ตรงนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่ดูของแท้ของปลอมได้นะครับ เอาละดูรายละเอียดอื่นๆต่อนะครับ ตรงนี้จะเขียนว่า water resistant 20 บาร์ นาฬิการุ่นนี้สามารถที่จะกันน้ำได้มากถึง 200 เมตรนะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ ตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดสำคัญเช่นกัน นี่ครับ Japan Move เป็นเครื่องจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ Case in Thailand คือนาฬิการุ่นนี้นะครับใช้อะไหล่จากประเทศไทยแล้วก็ประกอบในประเทศไทยนั่นเองนะครับ แล้วฝาหลังจะเป็นอย่างนี้เพื่อสังเกตของแท้เนี่ยฝาหลังมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่นูนขึ้นมามากเกินไป หลายๆคนไปเจอของปลอมมาฝาหลังมันจะนูนขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดเลยแหละนะครับ เห็นไหมนี่จะไม่นูนมากครับ นี่คือของแท้เลยนะครับ โอเค คราวนี้มาดูในส่วนของฟังก์ชันกันบ้างว่ารุ่นนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ เพียงแค่กดปุ่มซ้ายล่างตรงนี้นะครับจะเข้าสู่ในส่วนของโหมด แต่ก่อนจะเข้าสู่ในส่วนของโหมดครับ รุ่นนี้ยังมีจุดเด่นอีกข้อหนึ่งอ๋อต้องบอกว่า 2 ข้อที่ผมชอบ นาฬิการุ่นนี้สามารถที่จะเลื่อนเข็มได้ครับ เพียงแค่กดปุ่มไฟค้างไว้ แล้วกดปุ่มโหมด นะครับไฟค้างไว้กดปุ่มโหมด เข็มมันก็จะหมุนไป มันจะหลบเข็มให้เราเองครับทำให้เราสามารถที่จะดูหน้าจอดิจิตอลด้านในเนี่ยได้อย่างชัดเจนเห็นไหมครับ แต่ดูนะเดี๋ยวรอมันหยุดนะครับ นี่มันหยุดละทำให้เราสามารถอ่านค่าต่างๆได้อย่างชัดเจนมากๆทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับคราวนี้มาดูในส่วนของโหมดบ้างเขากดโหมดละโหมดแรกที่เราเจอนะครับคือ TMR หรือ Timer นั่นเองนะครับนาฬิการุ่นนี้สามารถนับเวลาถอยหลังได้ กด WT WT คือ World Time ครับนาฬิการุ่นนี้สามารถดูเวลาโลกได้นะครับสามารถดูเวลาโลกได้มากถึง31โซนเวลาหรือ48เมืองทั่วโลก นาฬิการุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับระบบ alarm การตั้งปลุกนั่นเองนะครับและสามารถที่จะตั้งเตือนรายชั่วโมงได้ด้วยนะครับพอครบ1ชั่วโมงเนี่ยมันจะดังติด1ติดเลยนะครับอันนี้คือฟังก์ชันที่คนชอบใช้กันเยอะมากๆเลยกดซ้ายล่าง1ครั้งครับ STW Stopwatch นาฬิการุ่นนี้สามารถที่จะจับเวลาได้นะครับในอัตราส่วน1ต่อ100วินาที นะครับฟังก์ชันของเขาก็จะมีประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับก็คือเป็นฟังก์ชันพื้นฐานของนาฬิกานะครับและนี่คือนาฬิการุ่น GA-700CT ครับผมบอกเลยว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดนะใครที่ชอบโมเดล GA-700 นะผมอยากให้มองดูโมเดลนี้ไปด้วยเพราะว่า ผมว่ามันสวยครับแล้วก็น่าเก็บมากๆนะครับโอเควันนี้ขอรีวิวไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และเจอกันคลิปต่อไปครับวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ